สวัสดีครับ วันนี้กินข้าวเย็นกับพี่อุ๊บนะครับ กินคนเดียว <laughs> วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็อ่านี่น้ำพริก น้ำพริกจากคุณวันน้ำพริกตาแดงจาก แถวบางนานะครับ บางพีบางนานี่น้ำพริกปลาสลิดน้ำพริกตาแดงปลาสลิดนะครับ นี่ เนื้อปลาสลิด และเนื้อทอดกรอบนะครับ แล้วก็จะมีน้ำพริกโอ้ย น้ำพริก นรกปลาสลิดนะครับเดี๋ยวได้มาเต็มเลย น้ำพริกปลาสลิดบางบ่อนะครับนะอภินันทนาการจากโจรสลิดปลาสลิดแมงบ่อนะบางบ่อนะครับนี่เต็มเลยอ่ะกินละนี่เยอะแยะไปหมดเลย นี่ไข่เจียวนี่ครับไข่เจียว ไข่เจียวเกรียมๆใส่หอมใหญ่ซื้อตรงอ่าข้างๆคอนโดสี่สิบบาท แตงกวาเนี่ยติดประจำติดตู้นะครับกินมื้อเย็นนะครับง่ายๆนะครับกินกับน้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดงอร่อยนะครับไม่หวานเปรี้ยวเผ็ดเค็มพอดีจะไม่ชอบกินหวานและที่สำคัญคือนี่ มะม่วงอย่างดีเลยพรีเมียมเลยจาก เพชรบุรีนะครับคุณหมอเกตจากเกตกมลคลินิก ส่งมาให้นะครับสวยๆกันเลยให้มังกรเล้งไป สามสี่ลูกเนี่ยสวยมากเลยดูแต่มะม่วง เนี่ย น่าจะกินได้แล้วนิ่มแล้วเนี่ยอ่าสุกธรรมชาตินะแต่เขามีอะไรอ่ะ โอ้โหน่าจะกินได้แล้วนะวันนี้ดูแต่ชาไทยยังไม่มาเลยนางกลัวนี่ครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราก็จะกินมะม่วงต่อเนาะอ่ะกินข้าวเลยกำลังอร่อยอร่อย นี่นะครับวันนี้อ่ามากินด้วยกันนะนี่คืออะไรอ่ะหม้ออบ หม้ออบลมร้อนนะอ่าไปจัดรายการไอ้ เมื่อที่ช่องห้าไปจัดรายการแล้วเขาให้ฟรีมานะฮะจัดรายการ โทรแหลกแจกดะให้แล้วให้ฟรีมาคนละใบของพี่อุ๊บสีดำของน้องเรอิสริยะอภิชัยนะฮะที่เป็นมิสแลนด์เวิลด์ได้สีขาวเห็นใบนี้เนี่ยคุณชาไทยเขาจองแล้วนะครับก็เอ้ยทิชชู่ไปไหนวะคุณชาไทยเขาจองแล้วนะครับเขาจองแล้วก็ต้องให้เขา ที่อุ๊บอะได้อะไรมาก็ให้เด็กๆ <laughs> คือไม่เอาติดบ้านหรอกที่บ้านมีแต่แมวและเสื้อผ้าอ่ะกินไปเลยนะกินไปด้วยคุยไปด้วยนะนะครับอ่ามาเลยน้ำพริกตาแดงของตลาดตลาดตรงบ้านเจ๊วันอร่อยกินหลายมื้อแล้วนะ นี่เอาไปผัดน้ำพริกผัดก็จะอร่อยแล้วเนี่ย เผ็ดอร่อยมากใครอยากเปรี้ยวก็เติมเปรี้ยวนะคะใครอยากหวานก็เติมหวานน่ะแต่พี่อุ๊บไม่ชอบนะจริงไปผัดข้าวนะผัดข้าวแล้วก็ ผักเยอะๆ <laughs> ผักดิบผักสดไป มากินไปด้วยเนาะ วางตรงนี้กินไปด้วย มื้อเย็นง่ายๆครับวันนี้เด็กๆคงไม่มากันนะเนาะก็ให้เขากักตัว อ่า work from home นะฮะกักตัวหยุดเชื้ออยู่ที่บ้านแล้วกัน กินกันเลยครับ อืมอร่อยครับ ปลาสลิดยังมีฮะกุนเชียงยังมีเก็บไว้กินมื้อหลัง นะครับไอ้นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะยำปลาสลิดแล่เนื้อทอดกรอบยำใส่มะนาวใส่พริกขี้หนูใส่หอมใหญ่หอมแดง นะน้ำตาลหน่อยนึงนะโอ้อร่อยเลยนะ กินกับข้าวต้ม <laughs> ไข่ทำไมเค็มจังบอกเค็มเกียมวันนี้เค็ม แต่พรุ่งนี้ต้องบอกนางว่าไม่ต้องใส่น้ำปลาเค็ม ขนาดตัวเองชอบกินเค็มมั้ยเนี่ย มื้อเย็นนะสบายสบาย ช่วงนี้ต้องอยู่บ้านเนาะกินที่บ้านสบายสบายเนาะ มื้อเย็นเนาะ อร่อยไหม <laughs> อร่อยครับ <laughs> จะถามใครมื้อเย็นแฟนคลับกินข้าวกันหรือยัง ไม่อดตายแล้วเนี่ยมีน้ำพริกเต็มเลย <laughs> ของโจรสลิด โจรสลิดปลาสลิดบางบ่อที่พิวเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ อืม กินแบบนี้มาสองวันละกินง่ายครับ <laughs> มีอะไรก็กินกินช่วงนี้ด้วยเนาะ ขอให้มีผักมีน้ำพริกก็อยู่ได้แล้วเนี่ย ว่าจะเก็บตำลึงอะสงสัยต้องพรุ่งนี้ซื้อวันนี้ซื้อไอ้นี่มาละเต้าหู้ไข่ วันนี้ค่อยต้มแกงจืดแล้วกันอ่ะเป็นไงคิมเบอรี่ รู้สึกว่า ข้อความจะเต็มเนาะเดี๋ยวมันจะดับแล้วดับแล้วดับเลยเนาะเดี๋ยวพี่อุ๊บก็คงจะปิดแล้วเดี๋ยวมันยาวไป ทียาวโอ้โหโหลดครึ่งชั่วโมงนะเจ็ดแปดนาทีโหลดครึ่งชั่วโมงเลยมื้อเย็นนะครับสบายสบายอร่อยอร่อยก็ไม่ได้ไปบ้านหมอปลาแล้วนะครับเพราะว่าด้วยเหตุการณ์แบบนี้นะฮะก็ต้องอยู่บ้านอย่าออกไปไหนดีกว่า save ตัวเอง save กับคนรอบรอบข้างด้วยนะครับ โชว์มะม่วงหน่อยเนาะ อืม มะม่วงจาก เพชรบุรีเนี่ยโอ้ลูกสวยงั้นเลยนี่ลูกสวยมากเลยอ่ะเนี่ย กินด้วยกันไหมครับใส่กล่องแพ็คมาอย่างดีเลย อืม สวยมากเลยเห็นไหมมะม่วงเนี่ยโอ้ยสวยๆมีลูกดีใหญ่ สวยเนี่ยเขาคัดมาเลยสวยมากเลยเนี่ยจะต้องสุกธรรมชาติเพราะถ้าบ่มแก๊สไม่อร่อย กินมะม่วงต่อนะเย็นๆที่เข้าไปแช่เย็น แต่ว่าจะต้องกินไอ้นี่ละ มะนาว มะนาวชงกับน้ำร้อน วันละสองสามลูกเลยเพราะมันฆ่า เชื้อโควิดได้นะฮะอย่าใส่น้ำตาลนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มทำ นะฮะเขาบอกว่าบีบมะนาวชงกับน้ำร้อนนะอืม จะได้หยุดโควิดลองทำดูนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพี่อุ๊บปิดคลิปแล้วเนาะเพราะว่า มันกลัวมันจะเต็มเดี๋ยวจะตัดไปนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เราต้องผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้นะครับ เนี่ยชุดอยู่บ้านวันนี้ใส่ชุดทั้งวันเลยสบายๆไม่ไปไหนแล้วครับคิดว่าช่วงนี้ยังไม่อยากไปไหนด้วยไม่ อยู่ที่บ้านดีกว่าเนาะก็สบายๆอยู่ข้างล่างไม่ค่อยมีใครข้างล่างไม่มีคนกันก็สบายไม่ต้องใส่แมสนะฮะ โอเคนะครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกินเผื่อครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง subscribe กับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะครับ ขาแห้งขนแก่เดี๋ยวจะปิดแล้ว นี่มะม่วงโชว์มะม่วงใกล้ๆสวยไหม นี่สวยไหมนี่สวยไหมมะม่วง อืม นี่นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ